Kick.
ครับ สวัสดีครับ กับ JibJib channel ครับ อี พี นี้ก็จะมาพูดถึงทำไมผมถึงเลือกทำ YouTube นะครับ ทำไมผมถึงมีคลิปมีการแนะนำอะไรต่างๆลง YouTube นะครับ มันมีแรงบันดาลใจอยู่ครับ มีแรงบันดาลใจจากลูกชายนะครับ จากลูกชายทั้งสองคน เท้าความไปหน่อยนะครับว่าคลิปแรกนะครับ มายากมากนะครับ ผมเหมือนกับคนที่เล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับ เข้าไปดูฟังเพลง เสพข่าว เสพสื่อสาธารณะต่างๆ เหมือนคนทั่วไปนะครับ ไม่ได้คิดจะเข้าไปทำในส่วนของการลงคลิปหรือว่าการเก็บข้อมูลอะไรที่ผ่านโซเชียลมีเดียเลย ไม่เลยนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ ได้ทำคลิป YouTube แล้วก็ได้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ มันมีอยู่ที่ลูกชายคนโตนะครับ ลูกชายคนโตผมทำคลิปหนึ่งคลิปเพื่อที่จะส่งคุณครูนะครับ ลูกชายคนโตบอกพ่อช่วยจับกล้องให้หน่อย ช่วยถ่ายทำให้หน่อยนะครับ ลูกบอกว่าคุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำคลิปแสดงแนะนำตัวเองนะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นการเก็บคะแนนประกอบการเรียนนะครับ จะโพสต์ Facebook โพสต์ YouTube ก็ได้นะครับ สร้างมาหนึ่งคลิปแนะนำตัวเอง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Inspiring future begin. Hello everyone. My name is Juna. I come from Chiang Mai, Thailand. I'm thirteen years old. I'm a student at the P R C school.
พอเห็นลูกคนโตทำเสร็จไปแล้วนะฮะ ต่อไปมาถึงไอ้คนน้องมั่ง เจ้าคนน้องเห็นพี่ทำก็อยากจะทำบ้าง ไม่ใช่การบ้าน ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น เห็นพี่ทำมีความคิดที่จะอยากทำนะครับ เขาก็ชอบไปถามพี่ว่าทำยังไง โพสต์ยังไง สร้างแอคเคาท์ยังไงนะครับ ผมก็เกิดความสนใจว่า เอ๊ะ ทำไมลูกคนเล็กผมเพิ่งปสอง แล้วทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ได้ ซึ่งผิดกับสมัยที่เราตัวเล็กๆนะฮะ ซึ่งตอนนั้นสื่อก็ยังไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับ น้องคนเล็กเนี่ยคิดยังไงถึงอยากทำเหมือนพี่ อยากมีคลิป อยากมีอะไร อยากมีแอคเคาท์ อยากมีช่องของตัวเอง ผมก็เลยเริ่มติดตามน้องคนเล็กเข้าไป ว่า เอ๊ะ วันนี้มีอะไรบ้าง แล้วเขาก็มาบอกกับผมว่า วันนี้น้องโพสต์คลิปนี้ลงไปพ่อได้ดูหรือยัง ผมก็เข้าไปดู เอ๊ะ น้องเขามีความคิดสร้างสรรค์ คิดที่จะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ ชอบที่จะโพสต์ อะไรต่างๆนานานะครับ ผ่านทาง YouTube โดยการแนะนำของพี่ชายนะครับ ที่เขาได้ทำงานส่งคุณครูไป แต่เขาก็ได้ศึกษาว่า วิธีการตัดต่อวิธีสร้างคลิปหนึ่งคลิปเนี่ย จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ถึงตัดคลิปได้ทำคลิปเองพิมพ์ข้อความ ผมว่ามันเป็นการฝึกอะไรที่ดีอย่างหนึ่ง ผมก็เลยเริ่มศึกษาศึกษาที่จะทำนะครับ จนมาได้ทำคลิปแรกนะครับ จนทำคลิปแรก คลิปแรกๆก็จะไม่ค่อยมีอะไร จะเป็นการเก็บวิดีโอเก็บภาพที่เคยมีอยู่ในอุปกรณ์ของเรานะครับ ลงไปในสื่อเพื่อคิดว่าแค่สักวันหนึ่ง ตอนที่เราคิดถึงเวลาเก่าๆนะครับ คิดถึงเวลาเก่าๆ เราจะได้นำพวกเนี้ยกลับมาดูได้ กลับมาบอกลูกบอกหลานได้ว่า อ๋อ เราเคยไปตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอทำไปทำไป เริ่มชอบ ผมว่ามันมีข้อดีเยอะนะครับ YouTube เนี่ย มีข้อดีมากมายเลยนะครับ จากที่เราเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยี ไม่เก่งเรื่องการตัดต่อวิดีโอ ไม่เคยสนใจเลย ตอนนี้พอเราได้เริ่มศึกษา เริ่มศึกษาแล้ว ทำให้เราเริ่มทำเป็น เริ่มทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เป็นการฝึกตัวเองอย่างดีเลยนะครับ อย่างดีอย่างทีเดียวเลย ในการ และก็ที่สำคัญผมรู้สึกว่า ผมกล้าที่จะ พูดคุยกับกล้อง หรือว่า มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะมองกล้องแล้วสามารถพูดออกมาได้นะครับ โดยปกติแล้ว ไม่เลยนะครับ จากเป็นคนขี้อาย ไม่ชอบกล้อง ตอนนี้ก็ ยังกำลังปรับตัวนะครับกำลังปรับตัวอยู่ เพื่อที่จะนำเสนอสิ่งดีๆต่างๆ ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า ผมจะ ตั้งเป็นคอนเทนต์ที่ ให้ความรู้บ้าง ในส่วนใหญ่ก็จะ มีทุกอย่างนะครับ ผมจะจะมีทั้งไปเที่ยวไป ทำกิจกรรมกับลูกไปทำกับข้าว จะมีทุกอย่างนะ ผมจะไม่มีแนวที่ตายตัวนะครับ หนึ่ง สร้างให้ผม กล้าที่จะทำอะไร ผิดไปจากนิสัยลักษณะ ที่เคยเป็นนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ปกติเนี่ยจะไม่เลย ไม่คิดที่จะมองผ่านเลนส์มองผ่านกล้อง แล้วก็พูดอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ได้มาแชร์ว่า YouTube สำคัญยังไงกับผมนะครับ แล้วทำไมถึงเริ่มทำนะครับ YouTube เนี่ยให้อะไรกับผมเยอะนะครับ ให้ผมสามารถ มีอะไรความรู้ใหม่ๆที่ ไม่เคยได้ทำมาก่อน แล้วก็มาเป็นจากการได้ดูได้ฟังได้ค้นคว้าหาใน YouTube มีความรู้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อวิดีโอ เรื่องข้อมูลข่าวสาร ที่เรารับมาแล้วเราอยากจะแชร์ เราสามารถทำได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นที่สาธารณะ เราต้องคำนึงถึงสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การยินยอมนะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับสำหรับการ เผยแพร่ อะไรต่างๆที่ออกสู่สังคมสู่โลกสาธารณะนะครับ ผมคิดว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำอะไรเก็บไว้เหมือนผมนะครับ ไว้ดู ย้อนหลังไปว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้ทำแบบนี้ เรากล้าที่จะมา ลุกขึ้นมามองหน้ากล้อง แล้วก็พูดกับกล้องได้โดยที่ มีความมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็ จะทำ อี พี ที่เป็นประโยชน์นะครับ เป็นภาพบวกให้กับสังคมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม JibJib channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับ ไว้ติดตามกันกับคอนเทนต์ดีๆในอนาคตครับ ไว้เจอกันครับ